โอเคครับเดี๋ยวก็ระหว่างนี้น้ำเข้าอยู่นะครับเดี๋ยว จะลองวัดนี่ ตัวเช็คระดับน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ ม่วงขาวส้มอย่างนี้นะฮะ ขากลางคือสีอะไร สีขาวสีขาวสีขาว สีขาวน่าจะเป็นไฟลบ อ่าสองประมาณ สองจุดสอง โวลต์ สีส้มเลย สองจุดสอง โวลต์นะครับ ก็คือ ไอ ซี reset ได้
เป็นอะไรไหลดิ ผ้าอยู่ได้
น้ำเข้าแต่ยังปั่นให้ไม่ได้กำลังศึกษาอยู่นะครับตอนนี้ กำลังศึกษา
โอ้ย
ตัวนี้มันไม่มีกำลังเหมือนมันไม่ไม่มีกำลังเลย
เดี๋ยว ว่านี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดู cap ก่อน cap start อยู่นะครับ
เดี๋ยว
อ๋อลืมตั้ง
เห็นไหมล่ะราวผ้าอยู่เนี่ย
ลืมลืมตั้งระดับน้ำก็สูงใช่ อืม โอเค
ขึ้นไป
อืม
ตรงก่อนเดี๋ยวค่อยเลี้ยวตรงก่อนตรง
หมุน ซ้ายนะครับ
ตรงตรงอย่าเพิ่งเลี้ยว
ทวนเข็ม
เอาหักหมดเลยหักหมดเลยหมดเลยหมดหมด
วัดไฟที
ถอย เนี่ยขึ้นไปเลย
ซ้ายได้ ขวาไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเนี่ยถอยไปเลย ตรง ไม่ตรงแล้วเนี่ย
สองร้อยสีแดง จอนก็จ่ายนะ นะ แต่เหมือนไม่มีกำลัง
ขวา ขวาหน่อยนึง
วัดสีเหลืองนะครับ ประมาณสองร้อยไม่เกินสองร้อยโวลต์อยู่ สีแดง ก็ไม่เกินสองร้อยโวลต์เหมือนกัน
นี่ วิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ย
ก็ทำงาน
ผ้าเลย
เดี๋ยว แสดงว่าไตแอกทำงานนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง
มันเป็นอะไรอ่ะช่างแมว
กำลังวิเคราะห์อยู่ครับกำลังไล่อยู่
มันมันซักได้นะแต่ว่ามันไม่ยอมปั่นแห้ง
มันมันซักข้างเดียวครับ
เหรอ
หมุนได้ข้างเดียว
หมุนหมุนข้างเดียว
อ๋อ
มอเตอร์หมุนข้างเดียว
เออนี่เดี๋ยวปล่อยมอเตอร์เดนทิ้งน้ำก่อน ต้องตะแคงถัง
มันไม่ยอมมันไม่ยอมปั่นแห้งต้องเอาน้อยจริงๆมันถึงจะปั่น
อยู่นั่น น่าจะอยู่ด้านล่าง ครับไม่มีกำลังครับเอาจะดูนี่
อืม
ดู
ขยะก็สองอาทิตย์แล้วไม่ยอมมาเก็บเป็นอะไรไม่รู้
หมดแรง
เก็บแต่ข้างนอกโอ้ยในบ้านไอ้ใน
ก็ปิดก่อนนะ
ไอ้นี่ไม่ยอมมา
ปล่อยน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวต้อง ตะแคงถังละ ใส่แม่เหล็กไว้กัน
ต้องออกหมดเลยเหรอ
อ้าวต้องรื้อสิครับมดเต็มเลย
ใช่ น้ำอ่ะต้องออกหมดเลย
อ๋อ
ใช่ใช่ ต้องตะแคงเครื่อง
มด มดเหรอ
ขอ มีผ้ามีอะไรรองเครื่องซักผ้าไหม
ทำไมมดมัน เยอะจริงๆเลย
ลองหมายถึงลองยังไงอ่ะ
ลองจะ
นอน
นอนลง จะนอนเครื่องลง
หัวเข่าเป็นรอยครับ
อ๋อ
เสื่อน้ำมันอะไรเงี้ยผ้านิดๆหน่อย
ขอบเป็นรอยขอบเป็นรอย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อืมแต่ก็ไม่เป็นไรมีกระเบื้องเนี่ย
เออเพราะว่า
หาลังก็ได้มันจะได้ไม่กระแทก
อ่ากล่องกระดาษก็ได้
อืมนู่นน่ะกล่องกระดาษนู่นน่ะ
อ่ากระดาษมาลอง
มันจะได้ไม่กระแทก
เอาต่อยังโอเคครับก็คงต้องปิดเครื่องประกอบ ช่วงนี้กลับกันนะครับ ชักปลั๊กกัน เดี๋ยวเข้าฝากัน เพราะว่าต้องนอนเครื่องเครื่องลงนะครับ วัดไฟแล้วดูแล้วน่าจะ น่าจะปกติ ประกอบไปก่อนต้องนอนเครื่องลง เดี๋ยวมันจะกระจาย
มันมีน้ำหรือเปล่าไม่ใช่กระเป๋าช่างจะเปียกนี่
รอมาก
เพราะน้ำมันจะไหลไปนู่น
ครับ
เอากันน้ำ
อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไรกันน้ำออก
กันน้ำออก
<laughs> ขอกันน้ำออกไม่เป็นไรไม่โดนหรอกไม่โดน โดนไม่เป็นไรของของช่าง อย่าโดนของลูกค้ามันพอ โอเคใส่
มานี่ออกแขนมา เดินเข้าบ้าน
โอเค
เดินเข้าลูก
ถอดสายน้ำถอด สายน้ำทิ้งด้วยด้านหลัง
อ่ะถังหล่นแล้ว
อ้าวมีเหรียญ นะ
ถังให้หล่น
เหรียญ
ตังในเครื่องซักผ้า
ในเครื่องซักผ้า
ตัง
เก็บออกเป็นประจำนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
ตังลูกค้านั่นแหละตังลูกค้า
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
โอ้โหหลบ
เอาเลื่อนออกแล้วเริ่มเลื่อน
เห็นไหม มันจะไหล
ตังลูกค้าละห้าบาท
ห้าบาท
เห็นเลยออกจากเครื่อง เดี๋ยวบอกในเครื่องไม่มีอะไรมีตังห้าบาท
อ่า วันนั้นนะ
เลขเลขสวยป่ะ
ทั้งแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อย
โอ้มีแบงค์ห้าร้อยด้วย
ร้อยฟองเลย
โอ้โหเฮ้ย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 
อืมช่างช่าง ช่างน่าจะมาเร็วกว่านี้อะไรเนี่ยสองห้าห้าห้า นี่ช่างน่าจะมาเร็วกว่านี้เนี่ย
ห้าห้าห้าทำไมมันเยอะเนาะ
อืม ฮะ
เขาเอาเขาไม่เอาไอ้นี่เนี่ยเขาเอาห้าหนึ่งใช่
อืม ไม่รู้
ห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งอะไรเนี่ยแต่ถ้าห้าห้าห้าเขาไม่เอา
ไม่รู้
ที่เขาให้เก็บอ่ะ เห็นเขาเขียนมาให้
อืมมันอยู่ที่เราเราจะเก็บอะไร
ไม่ใช่เขา
ฝัน
เขาจะเอาไง
อืม
เขาจะซื้อ
เลขมงคลหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว ต้องจะช่วยช่วยจับป่ะเนี่ย
อืมเอาช่วยหนูยกคนละฝั่ง
หยุดก่อนแล้วกัน
อะไร
ช่างแมวก็คว่ำให้นอนลงไปแล้ว
อ่ะโอเคครับนี่ก็ต้องเอาที่กันหนูออกนะครับ
อืม
อ่ะหนูนี่
เดี๋ยว
ลองมาดู cap นะครับ
ตัดไปอยู่
cap สตาร์ทมอเตอร์จะอยู่นี่นะฮะสีดำนี่นะครับ โอเค เราจะ
ไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่โครงเอง
อืม อืมก็มีอยู่มีวงจร electronic มีอยู่ แหม
<laughs>
เจ้าของบ้านบอกไม่มีอะไร
ก็ดูมันเหมือนมัน
มีเต็มเลย
เออ
กลวงๆเองไม่เห็นมันจะมีอะไรเลย
อืมเจ้าของบอกมีอะไรแต่ช่างบอกมีเต็มเลยนะครับ โอ้โหเป็นบล็อกเนี่ย ไม่น่าขันออกเนี่ยเดี๋ยววัดดูกัน ถอด อ่ะวัดโอห์มมอเตอร์ดูก่อนก็ได้นะครับ วัดโอห์มสี อ่ะแดงเหลืองนี่นะครับ อืมดูกันโอห์มไหม อืม เช็คว่ากดสตาร์ทขาดไหมนะครับ อืมไม่น่าขาดนะครับ ไม่ขาดแน่นอนแล้วถ้าขาดไม่หมุนนะครับ นี่วัด ไมโครดูนะครับลองตั้งคูณสิบดู capacitor นะครับหรือ C start นั่นเองนะครับ ขึ้นไหมสิบไม่ขึ้น อ่า หนึ่ง เค นะครับนะ ลอง หนึ่ง เค อ่า หนึ่ง เค ก็ไม่ขึ้นนะครับ หนึ่ง เค ไม่ขึ้นนี่ผิดปกติแล้วนะครับลอง สิบ เค นะครับ อ่าขึ้นแล้วลงอยู่ สิบ เค เยอะเกินไปมั้ง สิบ เค ขึ้น เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยว ปาบ ขึ้นแล้วก็ อ่ะลงนะครับ อ่าเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวขอดูค่าไมโครนะครับเดี๋ยว มองไม่เห็น น่าจะอยู่ด้านล่างนะฮะ
มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้ อะไรแล้วลูกเออ
โอ้เขียนอยู่ด้านล่างที่ไมโครเลย
หิวเหรอ เดี๋ยวนี้พ่อมาเร็ว
สิบ อืม สิบ
สิบเอ็ด
สิบไมโคร หกสิบ ไมโครนี่ น่าจะสิบไมโครนะสี่ร้อยสี่สิบโวลต์ ด้านล่าง สิบไมโคร นี่เราต้อง test ก่อน หา อะไรเครื่องซักผ้า R C แก๊สสตาร์ทเรามามา test ที่หนูสิบหกก็ได้สิบสี่ก็ได้ที่รถท่าน
หาอะไรก่อนครับ อ่ะ
อ่ะโอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็ไปดูอะไรที่รถมานะครับก็มีตัวนี้ตัวใหม่นะครับ แต่เก็บไว้อาจจะนานนิดนึงก็ สิบหกไมโครนะตอนนี้ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ตั้ง คูณหนึ่งวัดดูนะครับ ให้ดูไมโคร อ่า อ่าตัวนี้คูณหนึ่งก็ขึ้นแล้วนะครับ สิบหกไมโครเดี๋ยวลองคูณสิบสิ คูณสิบ สิบขึ้นไหม สิบไม่ขึ้นนะฮะขึ้นติดหนึ่ง อ่า คูณหนึ่งอ่าคูณร้อย ลองคูณร้อยแล้วกัน อ่าคูณร้อยก็ติดหนึ่ง อ่าขึ้นอยู่นะครับคูณร้อยโอเค อ่าตัวนี้ขึ้นแรงแต่ตัวนี้นี่ไม่ขึ้นเลยนะครับ ที่วัดกันก่อน อ่ะนี่ใช่ไหม นี่นะฮะ อืมไม่ขึ้นเลย โอเคก็ ลองนะครับเสียบ ยางเหลืองได้เลยนะครับ เป็นซ็อกเก็ตอยู่แล้วนะครับ เป็นอาจจะเป็นแบบกลมนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นแบบสี่เหลี่ยม โอเคก็ใช้กันได้นะครับ แทนกันได้หมดนะครับ ตัวนี้ถอดลำบากนะครับถอดลำบากก็ไว้นี่กัน ถอดลำบากก็ไม่ออกแล้วครับ
ถอดลำบากถอดเอง
อืม
เป็นหกเหลี่ยมอ่ะ
อืมเป็นบล็อกบล็อกช่องใช้บล็อกผ่าน เดี๋ยวนี้ค่อยหาสายรัดรัด เดี๋ยวนะถือว่าเทปเดี๋ยว รัดไปตรงนี้ก็ อยู่แล้วไม่กระแทกอะไร เดี๋ยว
ใส่รัดใช่ไหมเอาป่ะ
ในในนี่มีปะ ที่รถอ่ะอ๋อนี่ก็ได้มีเนียม มีเนียมเรามีมีเนียม มีเนียมก็มีเนียมรัดนะครับ มา รัดไปเลยแล้วกัน มันลำบากนะครับ อยู่ไปเลย มันจะเลยเยอะนะครับ ใช้มีเนียมมีเนียมแบนนะครับมีเนียมแบน เอาชินูมาใกล้ๆนี่ ก็ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเข้าไม่ได้ต้องถ่ายไกลๆนะ ประชด
ท่านถ่ายข้างบนก็ได้
เห็นเหรอ
อืม
อ๋อเปลี่ยนมุมใหม่นะครับ มุมนั้นมองไม่เห็น โอ้โหรูก็ไม่บอก
อืม ดูที่ท่านกรัด
โอ้ ยรูมันเริ่มเลยเว้ย
อืม อืมรัดไป
เราก็จะไปถ่ายริมนู้น
อืมรัดไปนี่เลยนะครับ อืม ตัวนี้ก็ผูกไว้เหมือนเดิม ผูกสายกับนี่ไว้ จะไม่ต้องถอดเยอะนะครับ ถอดยากเราก็ไม่ถอดครับใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ โอเคไม่หลุดไปไหนอีกแล้วครับ ขยาวขนาดไหนก็อยู่นั่นแหละ
รัด โอ้
อืม
มันรัดท่อแอร์เลย
อืมใส่สิบหกไมโครไปเลย เสียบใส่ที่กันหนูไปเลยนะครับ มาในกล่องไหลเรา โอเค
เดียวได้แล้ว
อืม
ตอนยก
อืม ยกสองคนเดียวท่านหนักอยู่
ตับแล้ว อ่ะ
โอเคครับ เราจะเปิดนะครับ ลองปั่นหมาดนะครับเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับ สตาร์ท ปั่นหมาดได้หรือยัง ลาลงมาเก้าทีนะครับ ถังเริ่มปั่นนะครับอ่านะ ต่างกันนะครับ
แรงขึ้น
ใส่ตัวนี้ ใช่ไหมใส่นี่เลยนะครับ ดูสิทำงานป่ะ น่าจะทำนะ ลองเห็นเห็นเลยแล้วกัน เจอสิบหกไมโครเข้าไปนะครับ กี่สิบสี่สิบ ก็มืออย่าเข้าไปข้างในแค่นั้นเอง โอเค เขาก็จะปั่นแล้วก็หยุดปั่นแล้วก็หยุดนะครับ ต่อเนื่องตอนนี้ก็ หมุนตามเข็มนาฬิกาได้แล้วนะครับ โอเค จะมาออกออก เสียบสตาร์ทนะครับโอเค เราต่อน้ำเทสนะครับว่าซักได้สองด้านหรือยัง ทีนะครับ วางน้ำ ใส่ทอดน้ำทิ้งกันนะ อ่ะเดี๋ยวไป ค้างโปรแกรมนี้อยู่ โอเคหยุดก่อน เปิดใหม่นะครับ ลองเทสง่ายๆนะครับ อย่างนี้เลยนะครับอ่ะช่างโน ที่ช่างผ้านะครับ อืม อืมหมุนได้นะครับ โอเคของนี้ก็รู้แล้วนะครับ โอเคเห็นเห็นนะครับพิสูจน์ ปิดภาพรอน้ำเต็มกัน นะไอ้นี่ก็อ่ามาดูนี้ใช่ไหมเดี๋ยว ตอนนี้นะครับ ชั่งน้ำหนักผ้าได้แล้วนะครับ เราไม่ได้ใส่ผ้าเขาจะมาที่ S ต่ำเลยนะครับ นี่เป็นการยืนยันนะครับตอนแรกนี่ขึ้นสูงสุดเลยนะครับเพราะว่ามอเตอร์มันหมุนเช็คชั่งน้ำหนักผ้าไม่ได้ครับ เพราะว่าการชั่งน้ำหนักผ้าคือการเช็คจากการหมุนของผ้านะครับ ถ้าไฟจ่ายมาก จ่ายมากก็คือไม่มีผ้าเขาก็จะตัดตัดเป็นต่ำเป็นโลนั่นเองครับ เป็นต่ำสุดนะครับ แต่ถ้าผ้า มอเตอร์หมุนแล้วมันเหนืด จ่ายไฟได้น้อยอาจจะ ปกติหมุนเคยจ่ายสองร้อยอาจจะจ่ายไปที่ร้อย ร้อยกว่าโวลต์ก็อาจจะเป็นคือผ้าหนัก
อืม
เขาก็จะมองว่าเป็นใช้ต้องใช้น้ำเยอะ นะครับในการตรวจเช็คซ่อม ประมาณนี้อันนี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวรอน้ำเต็ม หยุดภาพไว้ครับ ครับตอนนี้ก็ให้ช่างหนูจัดการนะครับ
เอา
กรอบฝานะครับ
นี่เนาะ
นี่
นี่ของยากแล้วเนี่ย
นี่ของยาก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 
เจ้าอยากบอก
ของยากครับ ตากล้องเราหน้าหน่อยท่าน รอกำลังรอครับ โอเค อ่ะตอนนี้ก็ดูซักนะครับ อืม โอเค
มันมันตัวซักกับตัวปั่นแห้งมันคนละตัวกันนะ
อ่าเซนเซอร์ ฮะ มอเตอร์ตัวเดียวกันแต่ว่าคำสั่งไง
เนี่ยแล้วที่ดำๆเนี่ยมันคือเกิดจากอะไรที่มันออกมา
ครับไอ้ก็มันหมุนได้ข้างเดียวไงมันก็อย่างนี้แหละอันนี้หมุนได้สองข้างแล้วไม่นั่นละ
ไม่ใช่ไอ้ดำๆเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ตะไคร้ไงที่ตะไคร่น้ำไง ไม่ได้ใช้
โอ้ย มันไม่น่าใช่
ไอ้พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรต่างๆอ่ะมันหลุดออกมาไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ซักทุกวัน
อืม
มันก็มีทุกวัน
มัน ใช่มันหลุดออกมาจากถังนี่แหละ อ่าครับก็ใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ อืม นี่ครับยืนยันนะครับนี่ใช้แม่เหล็กนี่อยู่เซ็นเซอร์อยู่ เดี๋ยวให้ตักออก โอเค อืมปิดฝานะครับมาช่างโน มา โอเคมองนาทีช่างโนต่อนะครับ ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า LG นะครับอาการปั่นหมาดไม่ได้ซักได้ข้างเดียว ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเก่ามือใหม่ในการตรวจเช็คซ่อม แล้วก็เผื่อลูกค้าจะซ่อมเองนะครับสวัสดีครับ ยังไงก็กดติดตามกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ครับ